ผมพยายามผมพยายามตั้งใจไม่ให้มันหลุดนะ แต่มันก็ต้องมีบ้างนะหลุดจะหลุดที่หลุดตรงนั้นเอง ออกคิวตรงมันก็ต้องร้อง ลูกตรงมันไม่มีเหลี่ยมเอาจานผมลงเหลี่ยม อย่างนี้ลงเหลี่ยมไงเนี่ย ไม่ได้ซ้อมมาสิ แล้วซ้อมยังไงออกคิวตรง มุมหน้าเนี่ย พัน นี่รู้รู้เลยว่าผมเงยหัวเร็ว ต้องรู้ตัวเองว่าเรา ข้ามขั้นตอน ทำผิดอะไรในลักษณะแทงหรือเปล่าสะพานมือหลุดกลางหลุด เงยหัวเร็ว มันผิดพลาดน้อยที่สุด ซ้อมไปเถอะอย่าไปเบื่อมัน ลุกบ้างอะไรบ้างเหรอ มันไม่มีใครลงลูกหรอกแต่มันก็ต้องซ้อม ก็น่าพอใจนะ โอเคเนาะ มุมหน้าสำคัญอย่างโยกเยกโยกเยกนี่ สองลูกเดี๋ยวมันไขว่กันนี่ เดี๋ยวมันไขว่กัน มันตรงเลี้ยงไว้ ปึ๊บ ตรง แนวดิ่ง เวลาแยกเท้าอย่าหัวไปด้วย เพราะเราจะมองสีแบบนี้ ต้องอยู่อย่างนี้ ตรงอย่างนี้ ลงลงป๊าบล็อกปึ๊บ ดึง ลงไป น่ะ ลงแม่นล็อก ออกคิวตรงบอ แม่นอยู่ตรงไหนอ่ะ แทงเด็กดู ปึ๊บชิงดาวลูกสุดท้ายเอาละเว้ยบีบ ทำเป็นลูกซ้อม บีบไหม ไม่ ไปดีระยะแทง ลูกสุดท้ายบีบ เน้น อ้าว บีบหัวใจ ซ้อม มันไม่มีหรอกที่ไม่ซ้อม แต่ที่แทงดีเนี่ยมันรุ่นกาวิตี้ รุ่นกาวิตี้แกนเดียวเนี่ย จริงๆบอกไม่เชื่อต้องมีไว้ครอบครองแล้วกาวิตี้ไม้ปลาจากค่าย มิสคิวนี่ โอสอนยังสวย น่ะ กรอบไฮเท ไม่มีป้าย มีป้ายที่ไหนเนี่ยไม่มีป้าย สุดยอดแล้ว ซ้อมครับ ผมก็ไม่ได้แม่นหรอก อายุปูนี้ละ ก็แทงได้ ก็โอเคเนาะแค่นี้เนาะ